ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราแวะมาที่ตลาดไอยรานะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยตลาดไอยราถนนทุเรียนนะครับ ก็เขาจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ย้ายไปอยู่ ใกล้ๆกับแม็คโครนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าตรงใหม่ตรงที่ใหม่นะครับ จะมีทุเรียนขายเยอะไหมครับนะครับ แต่ตอนนี้ที่เดิมเนี่ยก็คือ จะปล่อยเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ก็จะมีร้านทุเรียนบ้างเล็กน้อยนะ นิดหน่อยนะครับไปครับ นี่ ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็ ยังมี บางเจ้านะครับที่ยังไม่ย้ายไปนะครับก็คงน่าจะไม่ย้ายไปเพราะว่ามันน่าจะเป็นร้านประจำของเขานะครับ นะก็ยังมีขายอยู่นะ ก็จะมีขายขีดละสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทอันนี้ก็อย่างเนี้ยตรงเนี้ยเป็น ภูเขาไฟนะครับ ในร้านนี้ก็ยังอยู่นะครับเฮียตี กระบี่มือหนึ่งนะครับอันนี้ก็ อันนี้ขีดละห้าสิบบาทนะ นะครับ แล้วส่วนในตู้สวยๆเนี่ยจะอยู่ที่ ขีดละหกสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ก็ เกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็จะมีทุเรียนทอดกรอบต่างๆนะครับ อืม โอเคครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับ ขีดละสี่สิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ก็ มีมาละ ขายอันนี้อะไร โลละห้าร้อยเก้าสิบหรอ ขีดสี่สิบเก้าบาทนะครับอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองจันทร์นะครับ ด้านหน้าก็มีนะด้านหน้าอันนี้ขาย ขีดละสี่สิบบาทนะครับตรงนี้ อืมอืม เนี่ย ภูใหญ่ๆเลยขีดละสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับส่วนตรงนี้เนี่ยขายโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ร้านนี้อ่าตอนนั้น ปีที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยจะมีทุเรียนวางขายอยู่ตรงเนี้ย เยอะมากแต่ว่าน่าจะเป็นอันนี้เริ่มแรกๆก็คือ น่าจะยังไม่มีเนาะ ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ นะครับนี่ฮะก็อันนี้ก็จะเป็น ตลาดไอยรานะครับอันเป็น ของเก่านะ ก็เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าย้ายไปอยู่ใกล้แมคโครนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมดูนะ ครับวันนี้ช่องหมีพาเที่ยวนะครับวันนี้เราพัก จากการดูต้นไม้นะครับมาดูผลไม้นะครับนี่เลยมาดูน้องทุเรียนนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมดูด้านในนะครับว่าทุเรียนตรงตลาดไอยรานะครับ มีมาจัดจำหน่ายเยอะหรือยังนะครับเพราะว่า งานทุเรียนเนี่ยเพิ่งเปิดมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ เขาย้ายมาจากตรงที่เดิมนะครับก็ตรงนู้นนะครับแล้วก็ขยับมาด้านหน้าใกล้แมคโครนะครับเดี๋ยวเราพามาดูนะครับมาครับตามมาเลยครับ ครับ ตรงนี้กำลังปอกเลยนะครับแต่ว่าน่าจะขายขีดละสี่สิบบาทนะแต่ก็ยังไม่เยอะนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของชะนีนะครับ แล้วก็อันนี้ขีดละสี่สิบห้านะครับแล้วก็จะมีขายเป็นแพ็คด้วยนะก็จะเป็นพวก นกกระจิบ นกกระจิบก็มีเนี่ย เอ่อ ก็มีแพ็คละสามร้อยนะครับ อันนี้ก็จะมีสามร้อย สองร้อยห้าสิบชะนีไข่ แล้วก็อันนี้จะเป็นทุเรียนอ่า ขีดละสี่สิบห้าบาทนะครับ อืมแล้วก็นี้จะมีในส่วนของ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ อันนี้ขีดละสี่สิบห้าบาท อันนี้หกสิบห้า อันนี้เจ็ดสิบห้า อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟเจ็ดสิบห้านะครับ อืมสวยเชียว แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของทุเรียน ชะนีไข่ระยองแท้นะครับ แล้วก็จะมีขายเป็นแพ็คด้วยนะ แพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มีก้านยาวด้วย นกกระจิบ อันนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อ่า เท่าไหร่อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็ถ้าขายเป็นขีดขีดละสามสิบห้าบาทนะครับร้านนี้ ก็เหมือนว่าเพิ่งเปิดนะครับทุเรียนเพิ่งมาหรือเปล่าครับ ก็ยังที่แบบว่าเออยังไม่มีทุเรียน คึกคืนเหมือนช่วงอ่าเหมือนปีที่แล้วที่ตรงตลาด เก่าตรงนู้นนะครับตรงนู้นจะคึกคักแต่ว่าอันนี้เหมือนเพิ่งย้ายมาคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักหรือเปล่า ก็เออ เดี๋ยวว่าผมว่าถ้าหลังสงกรานต์นี้ก็คงน่าจะ อ่า ทุเรียนน่าจะเยอะแล้วก็คนน่าจะมา ดูกันเยอะแหละครับนี่ฮะแต่ก็มีคนมานะ แต่ว่าร้านค้าเขาเนี่ยก็ อืมเนี่ยครับ อืมสวยนะครับ อันนี้ขีดละหกสิบบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นซอยแรกเลยนะที่เราเข้ามานะ ก็ นี่ เนี่ยตอนนี้ก็จะมี มีอะไรอะทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะครับ ก็จะมีขีดละอันนี้ก็จะเป็นขีดละสี่สิบบาทนะ แต่แบบว่าโอ้โหน่าน่ากินอยู่ เนาะนี่ฮะ โอ้ผมว่าหลังสงกรานต์นี้ก็คงน่าจะมี ร้านมาขายเยอะนะ คาดว่าเพราะว่าในการตั้งร้านเนี่ย ก็ เยอะมากนะครับอันนี้ก็จะมีพวกอะไรนะ ผลิตภัณฑ์จากทุเรียนแล้วมะมะม่วงนะครับ อืมนี่ แล้วก็จะมีขายทุเรียนร้านนี้สวยจัง อืม อันนี้ก็น่าจะขายเป็นลูกนะครับ อืม ผมบอกว่าอะไรสวยสวยสวยนะครับ กลางเล็กนะครับ <laughs> นี่ฮะเอ่อ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นนะครับ เห็นทุเรียนมาลงเป็นเข่งเลย นะเดี๋ยวเราพา อันนี้ กำลัง อ๋อเอ้าทำไมอ่ะ เอาทุเรียนขึ้นรถแสดงว่ามีคนมาซื้อสิ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเขยทุเรียนนะครับ ร้านเขยทุเรียน อ๋อ แต่ตรงนู้นร้านยังไม่ค่อยเปิดนะ เราไปฝั่งนู้นนะ อันนี้น่าจะขายเป็นเข่งฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นเข่งเหมือนกัน นะเฮ้ยเห็นกำลังป้าย ป้ายยาอยู่เลย อืมอันนี้ลูกเล็กๆนะครับ โอ้ย นะร้านทุเรียนนี้ยาวไปถึงโน่นเลย นะอันนี้ยังไม่มีทุเรียนแต่ร้านนี้มีแล้วนะนี่ นี่ครับโอ้อันนี้ภูใหญ่ๆเลย อันนี้แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอ้แพ็คละหนึ่งร้อยบาท แต่ก็ภูใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ขีดละห้าสิบนะครับ เกรด เอ อันนี้ ขีดละสี่สิบห้าบาท
ดูก่อนได้นะคะ กรอบนอกนุ่มในพี่ดูได้
อ่าอันนี้ขีดละสี่สิบห้าบาท แล้วก็ ตรงนี้ยังไม่ขายนะฮะ เหมือนกำลังปอกไหมกำลังจะมาลงอันนี้ขีดละ สี่สิบบาทครับ เอ่อมันก็เหมือนราคาก็เหมือนจะ ปีที่แล้วนะก็จะไม่ต่างกันแล้วก็อันนี้เพิ่งปอกเลย นะครับก็แต่ละร้านก็จะมีเนี่ย โอ้ยมีขีดละสามสิบบาทด้วยนะ ก็เห็นอันนี้ก็มีอันนี้ วี ไอ พี อันนี้ก็น่าจะ อ่าอันนี้เป็นทุเรียนนกกระจิบนะครับ อันนี้ก็มีขีดอันนั้นนะลูกลูกนี้น่ารักเชียว ดูสิ
อันนั้นเป็นกระดุมทองค่ะ
ลูก กระดุมทองลูกเล็ก ครับ อันนี้ก็จะเป็นนกกระจิบนะครับ แล้วส่วนด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าก็จะมีนะ ก็จะมีขีดละสามสิบห้าบาท ขีดละสี่สิบบาทนะครับ นี่เลย นี่ อันนี้ก็สามสิบห้าเหมือนกัน สี่สิบห้านะครับ อืม ครับ ครับ แล้วก็นอกจากจะมีทุเรียนสดเนี่ย แล้วก็จะมีทุเรียนทอดกรอบขนุนต่างๆนะครับ นี่ อืม ไว้ไหนดูอันนี้สิ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ อุ้ย อันนี้อะไรกระดุมทอง น่าจะเป็นโลละหนึ่งร้อยบาทนะ นกกระจิบร้อยละห้าสิบ พวงมณีโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ชะนีไข่ก็โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับร้านนี้ ลูกสวย ลูกสวย อันนี้ก็เนี่ยครับ มีเริ่มต้นขีดละ สามสิบห้า สี่สิบ หกสิบเก้า นะครับ มาดูสิ ภูใหญ่นะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวไว้ อ่า หลังสงกรานต์เนี่ย เราจะพาแวะมาดู อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ผมว่าถ้าหลังสงกรานต์เนี่ย น่าจะ คึกคืนมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของตลาดทุเรียนไอยรานะครับ โอเคครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ ก็วันนี้เราพามาที่ตลาดไอยรานะครับ นี่เลย ทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยว อ่า ช่วงหลังสงกรานต์เดี๋ยวจะพามาดูอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ